เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ใครหลายๆคนเนี่ยต่างจับตามองกันไม่น้อยเลยทีเดียวแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับคดีของสาวแตงโมนิดานะคะที่ก่อนหน้านี้เองค่ะคุณผู้ชมทางด้านของผู้เชี่ยวชาญนะคะด้านคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นะคะในฐานะหัวหน้าคณะพนักงานสืบสวนข้อเท็จจริงคดีการเสียชีวิตของสาวแตงโมนิดานะคะพร้อมคณะพนักงานสอบสวนค่ะได้มีการพาตัวแทนสื่อมวลชนนะคะลงเรือสปีดโบ๊ทโดยได้มีการเตรียมเรือนะคะที่จะใช้ในการตรวจสอบจุดต่างๆค่ะตลอดลำน้ำเจ้าพระยาทั้งหมดเนี่ย5ลำนะคะโดยงานนี้นะคะเรือทั้งหมดเนี่ยก็ได้มีการเคลื่อนตัวออกจากท่าเรือบ้านเรือเล็กค่ะมุ่งหน้าทางทิศใต้นะคะลอดใต้สะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์ผ่านสะพานพระราม 5 นั่นเองนะคะซึ่งมุ่งหน้าไปที่จุดแรกเนี่ยที่เจ้าหน้าที่นะคะจะเริ่มทำการสแกนพื้นที่ค่ะคือบริเวณท่าทรายค่ะใกล้เคียงกับบริษัทพูนพิพัฒน์จำกัดนะคะซึ่งโดยจุดนี้เองค่ะคุณผู้ชมค่ะเจ้าหน้าที่เองนะคะก็ได้มีการนำโดรนค่ะบินสำรวจสแกนเหนือลำน้ำเจ้าพระยานะคะเพื่อมุ่งหน้าสู่มุมสูงค่ะไปประกอบประมวลเป็นภาพ3มิติในเส้นทางที่เรือลำเกิดเหตุเนี่ยแล่นตามข้อมูล GPS เรือนั่นเองซึ่งจากนั้นเองนะคะคุณผู้ชมเรือเนี่ยได้มีการมุ่งหน้าค่ะต่อไปในทางทิศใต้ลอดใต้สะพานพระราม 7นะคะมาจอดบริเวณกลางลำน้ำเจ้าพระยาในบริเวณซอยจรัญสนิทวงศ์ 92 ค่ะตรงข้ามกับหน้าอาคารรัฐสภานะคะโดยบริเวณจุดนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้มีการจอดค่ะให้คณะพนักงานสอบสวนแล้วก็สื่อมวลชนได้มีการบันทึกภาพนะคะพร้อมกับใช้เครื่องมือเนี่ยสแกนบริเวณโดยรอบพื้นที่รวมถึงสแกนหาวัตถุใต้ผิวน้ำค่ะโดยบริเวณจุดนี้เองค่ะคุณผู้ชมค่ะเรือเนี่ยนะคะก็ได้ชะลอความเร็วค่ะเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่นะคะได้ใช้เครื่องมือที่เตรียมมาสแกนค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งอากาศแล้วก็ทางน้ำรวมถึงมาจำลองตามคำกล่าวอ้างนะคะที่มีภาพถ่ายปรากฏอยู่ในโทรศัพท์ของสาวแตงโมนั่นเองโดยบริเวณจุดที่ตรงกับปากซอยจรัญสนิทวงศ์ 92 ค่ะเรือลำของนายแพทย์ธวัชชัยให้ความสนใจค่ะแล้วก็ใช้เวลาลอยลำอยู่ตรงนี้เนี่ยประมาณ15นาทีนะคะส่วนทางคณะพนักงานสอบสวนกลุ่มสอบสวนคดีพิเศษได้มีการนำเรือลอยลำสำรวจจุดต่างๆค่ะล่วงหน้าทั้งหมดเนี่ย8จุดตามที่แจ้งกับสื่อมวลชนไว้นั่นเองซึ่งงานนี้เองนะคะกรมชลประทานเองเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับกรมเจ้าท่าได้ปฏิบัติการคู่ขนานกันนะคะด้วยการใช้เครื่องโซน่าค่ะสแกนตลอดใต้น้ำเจ้าพระยาตลอดเส้นทางเพื่อนำข้อมูลใต้น้ำทั้งหมดเนี่ย มาประกอบข้อมูลของพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษด้วยนั่นเอง ซึ่งต่อมาเวลาประมาณ 10:40 น.ค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่ DSI ได้มีการใช้เครื่อง laser scanning นะคะสแกนหาภูมิประเทศเทียบเคียงข้อมูลที่รวบรวมได้ก่อนหน้านี้ค่ะประกอบกับวันเกิดเหตุนะคะเพื่อตรวจสอบหาว่าบริเวณจุดนี้เนี่ยคนบนเรือมาทำอะไรที่บริเวณวัดค้างคาวนั่นเองซึ่งตามข้อมูลที่ได้จากพยานนะคะคนบนเรือเนี่ยมาหยุดบริเวณจุดนี้เนี่ยประมาณ1ชั่วโมงซึ่งงานนี้เองล่ะค่ะคุณผู้ชมคะก็ทำเอาชาวเน็ตเองนะคะได้มีการทักไปถามโหรลักยิ้มอาจารย์พัฒน์ค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งก็เป็นหมอดูชื่อดังนะตอนนี้นะคะโดยงานนี้เนี่ยชาวเน็ตเองก็บอกค่ะว่าพี่หมอแม่นมากครับตอนนี้เนี่ยพบพิรุธเกี่ยวกับคดีแตงโมแถววัดค้างคาวซึ่งงานนี้เองนะคะคุณผู้ชมทางด้านของโหรลักยิ้มอาจารย์พัฒน์ค่ะก็ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องราวดังกล่าวอีกครั้งนะคะซึ่งการดูดวงเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะมันเป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งค่ะคุณผู้ชมงานนี้เนี่ยก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะเพราะว่าข้อมูลที่แท้จริงค่ะคุณผู้ชมของการเสียชีวิตของสาวแตงโมนิดาเนี่ยงานนี้เองเนี่ยก็ยังไม่มีใครสรุปได้นะคะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้เองค่ะทางด้านโหรลักยิ้มเนี่ยจะพูดว่าอย่างไรกันบ้างไปชมคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
พี่หมอแม่นมากครับ ตอนนี้พบพิรุธเกี่ยวกับคดีแตงโมแถววัดค้างคาว คือจริงๆเรื่องนี้ผมคิดว่าคนที่เขาทำคดีอยู่ตรงนั้น หรือว่าคนที่มีโทรศัพท์อะไรอย่างอาจารย์เขาก็รู้หมดแหละครับเพียงแต่ว่ามีข้อหนึ่งคือในหลักโหรเนี่ยมันไปมองว่าที่ไหนที่น่าจะหาหลักฐานเพื่อพิสูจน์ได้ คือหลักฐานเนี่ยเขามีเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่มีคือหลักฐานที่เชื่อมโยงถึงผู้กระทำความผิดครับ ตรงนี้มันคือปัญหาของคดีนี้ตัวหลักฐานจริงๆอ่ะที่มันจะจับคนผิดอ่ะมันจะไม่มีอ่ะดิอาจจะเหลืออยู่ที่แถวบริเวณวัดหรือกล้องปักตรงปักซอย ในชะตาเราก็เช่นกันทำนายดวงออกมาเนี่ยตั้งทฤษฎีดวงได้นะ แต่สุดท้ายเนี่ยสมมติฐานดวงมันต้องพิสูจน์ไง แล้วถ้าเกิดสมมติฐานดวงต้องพิสูจน์แล้วเราแบบไม่ชอบพิสูจน์อ่ะมันจะแก้ดวงไม่ได้ไงยกตัวอย่างเช่น ดวงผู้หญิงบางคนต้องเป็นเมียน้อยหรือเขาไม่ยอมเป็นเขาก็จะไม่สามารถแก้ดวงตัวนั้นได้ ไม่ต้องเอาใครดวงผมอ่ะผมแก้ดวงตัวเองไม่ได้เพราะว่าดวงผมรวยแบบนารีอุปถัมภ์อ่ะผมต้องมีผู้หญิง support เลี้ยงดูซึ่งพอผมจะมีผู้หญิง support เลี้ยงดูผมทำใจไม่ได้ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนยิงแล้วผมไม่ชอบง้อใครฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยต่อให้ทางทีมเขารู้มันเชื่อมโยงกับใครบ้างอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าเขาจะดึงตัวคนคนนั้นมารับโทษได้นะครับเหมือนชะตาเราเช่นกันที่ว่าเราอาจจะรู้ว่ามันมีวิธีแก้ยังไงอ่ะสมมติเราดูดวงไปแล้วเรารู้พื้นดวงเราต้องแก้ไงก็ไม่ใช่ว่าเราแก้ได้นะเพราะบางอย่างมันฝืนใจเกินไปแล้วเราก็ไม่สามารถทำใจแก้สิ่งเหล่านั้นได้ครับยกตัวอย่างเช่นคนกันย์คนสิงห์กรกฎอ่ะถ้าช่วงนี้โสดนะคือสบายใจ แต่ถ้ามีคู่นั้นต้องระวังเนี่ยคือมันอย่างน้อยมันได้รู้อ่ะ <laughs> มันก็ยังดีแต่เพียงแต่ว่าจะไประวังกันได้ไหมจะไปแก้พื้นดวงกันได้ไหมก็ว่ากันอีกทีครับสุดท้ายก็อย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม